ปัจจุบันคอมพิวเตอร์ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ เช่นคุณและผม เพราะนอกจากจะเป็นอุปกรณ์สำนักงาน เป็นแหล่งค้นคว้าหาความรู้แล้วนะครับ และยังให้ความเพลิดเพลินชนิดที่เรียกว่า คุณและผมบางครั้งเนี่ยเล่นเกมกันลืมวันลืมคืนเลยนะครับ แม้คอมพิวเตอร์จะมีประโยชน์มากมาย แต่การใช้เป็นเวลานานๆ อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพตาของผู้ใช้งาน
ปัจจุบันนี้คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเราเป็นยุค ไอ ที ยังไงเราก็ต้องมีการใช้คอมพิวเตอร์กันตลอดทั้งวันอยู่แล้ว นี่ปัญหาที่ตามมาก็คือมันก็เลยกลายเป็นว่ามีโรคกลุ่มใหม่ที่เราเรียกว่า Computer Vision Syndrome เกิดขึ้นนะคะ โรคในกลุ่มนี้อาการเป็นยังไงบ้างล่ะ เมื่อเราใช้คอมพิวเตอร์นานๆ เราก็จะมีอาการ ปวดตา ไม่สบายตา ตาแห้ง น้ำตาไหล ใช้ไปนานๆ ก็เริ่มมีเห็นภาพซ้อน เห็นตามัวมองไปไกลๆไม่ชัด หลักการในการเลือกการใช้คอมพิวเตอร์ที่เหมาะสม เพื่อป้องกันการเกิด Computer Vision Syndrome ก็คือตัวหน้าจอเองเนี่ยค่ะ เราควรจะใช้แสงที่พอเหมาะ เพราะแสงที่มากเกินไปเนี่ยจะทำให้มีการสะท้อนของแสง แล้วก็ทำให้เราเนี่ยปวดตา แล้วก็ตาแห้งมากนะคะ ต้องเพ่งเยอะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยตัวหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีการกระพริบค่ะงั้นเราควรจะเลือกจอคอมพิวเตอร์ที่มีการกระพริบที่น้อย หรือเราเรียกว่ามี reflection rate reflection rate เนี่ยเราสามารถตั้งได้ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ควรจะมากกว่า เจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์ขึ้นไป แค่การเลือกคอมพิวเตอร์อย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอนะคะ เราต้องปรับสภาพสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมด้วยค่ะ แสงจากสิ่งแวดล้อมรอบๆเนี่ยถ้าสว่างจนเกินไปหรือน้อยจนเกินไปก็จะมีผลต่อสายตานะคะ เพราะว่าถ้าสว่างมากๆเนี่ยมันก็จะสะท้อนที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทำให้เราแสบตาเช่นกัน ถ้าน้อยเกินไปก็จะทำให้แสงสว่างจากจอคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมากกว่าปกติเมื่อเทียบกับสิ่งแวดล้อม เราก็จะไม่สบายตาเหมือนกันค่ะ
เมื่อเราทราบถึงปัญหาจากการทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆกันแล้ว คราวนี้ล่ะครับ เราจะไปฟังเคล็ดลับการถนอมดวงตา เวลาใช้คอมพิวเตอร์กันบ้าง
นอกจากการเลือกจอคอมพิวเตอร์อย่างเดียวแล้วเนี่ยก็ยังต้องมาดูที่การจัดวางตำแหน่งของคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ เอ่ออย่างเวลาเราเลือกการวางแป้นพิมพ์เนี่ยค่ะตัวแป้นพิมพ์เองเนี่ยควรจะทำให้เราสามารถวางแล้วแขนเนี่ยขนานราบกับพื้นนะคะ ตัวแป้นเนี่ยวางแล้วเนี่ยต่ำกว่าข้อศอกเล็กน้อยทำให้เราไม่เมื่อยเวลาที่เราพิมพ์คอมพิวเตอร์นานๆ แล้วก็เวลานั่งเนี่ยนั่งแล้วตัวขาเองควรจะขนานกับพื้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็เท้าเนี่ยวางราบกับพื้นหลังตรงนะคะ ตัวหน้าจอคอมพิวเตอร์เองเนี่ยควรจะอยู่ในระดับสายตาหรือต่ำกว่าระดับสายตาประมาณ สิบถึงยี่สิบ องศานะคะทำให้เราไม่ต้องเงยคอมากๆหรือก้มคอมากๆไม่งั้นเราจะปวดคอได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนไข้ในกลุ่มที่อายุเริ่มมีสายตายาวตามอายุ ก็จะเห็นว่าระยะคอมพิวเตอร์เนี่ยที่ห่างกับระยะที่อ่านหนังสือเนี่ยคนละระยะกันเพราะฉะนั้นก็ควรจะมีแว่นที่ใช้ทำคอมพิวเตอร์ที่เหมาะสม ไม่งั้นก็ทำให้เกิดอาการปวดตาเช่นเดียวกันค่ะ ทุก ยี่สิบ นาทีเนี่ยเราควรจะมีการคลายกล้ามเนื้อด้วยการมองไปไกลๆสัก ยี่สิบ วินาทีเป็นการพักสายตานะคะ เราก็ทำแบบนี้ในหนึ่งชั่วโมงเราก็ควรทำสักสองหรือสามครั้งขึ้นไปถูกไหมคะเราก็จะสบายตาขึ้น นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะ ร่างกายเราเนี่ยจะกระพริบตาน้อยลงถึงห้าเท่าเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นเราก็จะมีตาแห้งอย่างแน่นอน การรักษาง่ายก็คือเราหยอดน้ำตาเทียมเพื่อเป็นการชดเชยค่ะ ตัวน้ำตาเทียมเนี่ยจะช่วยหล่อลื่นให้ตาแห้งดีขึ้น สบายตาขึ้น ไม่งั้นเนี่ยตกเย็นทุกวันของการทำงาน เราก็แทบจะไม่อยากลืมตาคุยกับใครอีกเลยค่ะ โรคพวกนี้ป้องกันได้ค่ะ แล้วเราก็จะมีความสุขกับการทำงานมากขึ้น
จากสถิติพบว่าผู้ใช้คอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอาการปวดตา ตามัว สายตาล้า ตาแห้ง และมีอาการปวดศีรษะร่วมด้วย นี่แหละครับคือสัญญาณเตือนที่คุณควรจะหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพดวงตากันอย่างจริงจังสักที